น้อมถวายมุทิตา วาระโอกาสอันเป็นมงคล พระภิกษุสามเณรผู้สอบแรกได้เปรียญธรรมสามประโยค และประโยคหนึ่งสอง สำนักศาสนศึกษาวัดบัวขวัญพระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรี วันนี้ได้เข้ารับทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยคเป็นพระมหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะพระภิกษุสามเณรผู้อยู่จำพรรษาวัดบัวขวัญพระอารามหลวงได้ถวายการต้อนรับ และโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระปริยัติคุณากร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบัวขวัญพระอารามหลวง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีแห่งที่หนึ่งประจำจังหวัดนนทบุรี ประธานในพิธีต้อนรับพระมหาใหม่ สำนักศาสนศึกษาวัดบัวขวัญพระอารามหลวง ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ คณะพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ร่วมถวายมุทิตาวาระอันเป็นมงคลนี้ การจะสำเร็จเป็นพระมหาใหม่ได้ต้องใช้ความเพียรพยายาม และวันนี้นั้นก็มีความสำเร็จมีความชื่นอกชื่นใจที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเห็นขออนุโมทนาและน้อมถวายมุทิตา